พูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างคะพอได้เข้าไปเห็นแบบบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง
ก็
สถานที่
งานนี้ยิ่งใหญ่มากเนาะแบบบรรยากาศอะไรตั้งแต่เข้ามาเรารู้สึกว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามถูกคิดมาดีแล้วมากๆแล้วก็เป็นโครงการที่เรามองว่าค่อนข้างใหม่สำหรับในประเทศไทยเลยแล้วก็
ยิ่งใหญ่จริง
ในโลกนี้ด้วยมั้งเพราะ
ใช่
อ่าที่แรก
ว่ามี
คิดเหมือนกัน
ในโลก
มีบางอย่างที่เป็นที่แรกในโลกด้วยเราก็ค่อนข้างว้าวมาก
ครับ ใช่
ให้เขาถามลุกขึ้นยืนแล้วถามได้เลยจ้ะ
ๆอะไรนะ
พูดดังๆหน่อยได้ไหมครับ
การที่เราได้แบบว่าเข้าไปเห็น
ไม่ได้ยินเออฝั่งนู้นต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝั่งนู้นต่อ
การการที่เราได้เห็นวันนี้ใน impression แบบรู้สึกยังไงบ้างครับแบบ
เป็นไงบ้างครับกับการที่จริงมันแบบไหนครับผม
อ๋อ
เอาจริงตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเปิดตอนแรกก็ตื่นตาตื่นใจแล้วมีน้องๆออกมาวิ่งเราคือมันเห็นภาพชัดเจนว่า
ใช่
เขาทำเขาทำเขาทำเพื่อแบบเออมันเพื่อความสุขจริงๆคือเข้าไปอยู่ผมโดยส่วนตัวอย่างอย่างผมเป็นคนชอบธรรมชาติแล้วอย่างไบร์ทเหมือนกันเวลาไปแคมป์อย่างเงี้ยเราเห็นแบบนี้ว่าเออเราสามารถแคมป์ในกรุงเทพได้ถ้าเกิดเราอยู่ใน
ใช่
ที่ Forestias อย่างเงี้ยคือดีมากอ่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบๆก็คือเป็นป่าเป็นธรรมชาติหมดเลย
ครับ
ใช่มันไม่ใช่แค่เรื่องป่าอย่างเดียวมันเป็นเรื่องมลพิษอะไรอย่างเงี้ยด้วยเพราะที่ฟังมาคือเขาบอกว่ารถหรือว่ายานยนต์ต่างๆที่ปล่อยมลพิษเนี่ยเขาจะเอาไปจอดไว้ใต้ดินนั่น
ใช่
ใช่
หมายความว่าบนดินขึ้นมาเนี่ยไม่มีมลพิษเลยมีต้นไม้แล้วก็บ้านคนเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างแบบ ในอุดมคติอะเนาะสำหรับคนที่อยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆอะไรเงี้ยก็ตอบโจทย์แล้วก็โชว์ข้างในเมื่อกี้ก็สวยงามมากเพราะไม่ได้มีแค่เวทีเดียวแต่เป็นถึงสามเวทีสามมุมด้วยกันวันละเก้าอี้ก็หมุนได้อย่างเงี้ยเขาออกแบบโชว์มาดีมากคือเราสามารถหมุนดูแบบดูนู่นดูนี่ได้เรื่อยๆเลย
ใช่
ใช่
นอกจากธรรมชาติแล้วยังมีแบบโซนที่เป็นแบบตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ นะที่จะมีอยู่นะ
ใช่ใช่ก็มีหลายอย่างคือเหมือนในนั้นจะมีหลายเฟสเนาะจะมีเฟสทั้งเฟสแบบเป็น
มีหลายเฟส
ครับ
คอนโดมิเนียมเหมาะสำหรับกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นตัวตัวบ้านสำหรับผู้
บ้านครับ
ทรี
สูงอายุอะไรเงี้ยมันก็ตอบโจทย์เพราะว่าเขาจะมีทางเชื่อมระหว่างแบบเดินผ่านป่าเดินไปหาผู้สูงอายุได้เดินเชื่อมกันได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็โซนผู้สูงอายุได้ยินว่าเออ
เออ
มีคนดูแลผู้สูงอายุ
ใช่
ใช่
ใช่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ตลอดไปด้วยอันนี้ถือว่าว้าวมากเป็นเป็นเป็นผมว่าตีตลาดได้ดีเลยแหละ work มากครับ
ครับขออนุญาตเชิญชวน ใครสนใจอะไรแบบเนี้ยครับผมเชิญชวนนะครับ
ใครสนใจ
อ๋อโอเคนะ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ เข้าเข้าไปดูที่โครงการได้นะครับมีโครงการ อยู่เขาเรียกว่า สำหรับหลาย generation ตั้งแต่คนที่เป็น young generation
อ่าฮะ
คนที่มีครอบครัวแล้วจนถึงผู้สูงอายุคือใน
อืม
The Forestias เนี่ยครับไม่ได้มีแค่โครงการเดียวก็ทำมาตอบโจทย์ตั้งแต่ตั้งแต่ young generation จนถึงผู้สูงอายุ
เอาง่ายๆว่าตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่ครับคือเขาเป็นเป็นโครงการที่ ทำให้คนทุก generation สามารถอยู่รวมกันได้รวมถึงไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเดียวแต่เขาพยายามทำให้ คนสามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์อยู่กับธรรมชาติได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าโครงการนี้มันเป็นอะไรที่ว้าวมากแล้วก็
ธรรมชาติ
มันอาจจะใหม่สำหรับสำหรับประเทศไทยแต่ว่า ผมว่ามันน่าจะเป็น เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งโครงการแรกใช่เป็นเป็นต้นแบบเลยที่แบบที่น่าสนใจมากอยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูก่อนผมว่ามันสำหรับผมนะ
เป็นเมืองต้นแบบ อ๋อเป็นเมืองต้นแบบ
มันว้าวมากจริงๆ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะมีเอ่อที่จะบอ
ใช่
Metaverse
กว่า digital twin คือหมายถึงว่าเราซื้อพื้นที่จริงตัวบ้านตัวคอนโดมิเนียมแล้วเนี่ยนอกจากจะได้พื้นที่จริงๆที่จับต้องได้แล้วเนี่ยเรายังจะได้พื้นที่ที่เป็นเมตาเวิร์สด้วย
อ่าฮะ อืม
ใช่เป็นแบบเป็นในดิจิทัลซึ่งในอนาคตเราสามารถถ้าเราไม่ใช้เราก็ปล่อยเช่าได้ถ้าเราใช้เราก็สามารถตกแต่งห้องหรือทำอะไรก็ได้ตามใจเรา
อารมณ์แบบโลกเสมือนจริง
เป็นโลกเสมือนจริงใช่ผมว่าก็เป็นโครงการเมืองต้นแบบที่นำร่องได้ดี
ใช่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเวลาเราซื้อบ้านแล้วเราเหมือนได้ที่ดินใน Metaverse ด้วย
ใช่ใช่
ซึ่งเราสมมติว่าเราไม่สะดวกสบายจะออกไปข้างนอก เราสามารถให้คนเข้าไปในโลกของ Metaverse เราได้มาเจอกันได้
ใช่แบบสมมติสมมติเราอยู่ไทยเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ต่างประเทศเรา
ต่างประเทศ
อ่า
ก็สามารถเจอเพื่อนได้มาให้เพื่อนมาหาที่บ้านได้โดยที่ตัวไม่ต้องมา
คือมันก็เป็นแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบเราเจอ
ใช่ครับ
FaceTime หรืออะไรอย่างนี้เราสามารถจับหรือสัมผัสได้จริง
อ่า
ๆ แล้วเราอยากจะเป็นใครก็ได้ใน Metaverse อะไรอย่างเงี้ยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
นั่นแหละ สุด ดำเต็มเลยครับ
ดำหมดเลยอะ
ตามทุกกล้องครับ